กุมารทองรุ่นพัดยศนะครับสร้างปีห้าสองครับหลวงปู่แย้มวัดสามง่ามเป็นคนจารอักขระเลขยันต์นะครับรุ่นนี้แต่ว่าไม่ใช่ทุกองค์นะครับที่หลวงปู่แย้มท่านจะจารให้นะครับแล้วก็ไม่ใช่ทุกองค์นะครับที่หลวงปู่แย้มท่านจะจารเต็มองค์นะฮะอย่างเช่นองค์นี้ฮะส่วนใหญ่นะครับหลวงปู่แย้มท่านจะจารเฉพาะยันครูนะครับพวกท่อนบนนะฮะส่วนตรงฐานตรงอะไรเนี่ยคือจะเป็นลูกศิษย์จารนี่ครับมวลสารก็จะเป็นสูตรของวัดสามง่ามเหมือนกับทุกๆรุ่นนะครับแล้วก็รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่มีของเก๊ของปลอมค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับองค์นี้สูงประมาณหกนิ้วครึ่งครับหน้าตักประมาณสามนิ้วนะครับสังเกตดูครับลายจานแต่ละลายเนี่ยคือหมึกจะไม่ไม่เหมือนกันเลยแต่หลวงปู่แย้มเนี่ยท่านจะจานไว้ตรงหมึกดำเนี่ยแล้วก็หมึกสีขาวนะครับถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีฮะว่าเอ๊ะรู้ได้ยังไงว่าเป็นลายมือของหลวงปู่แย้มนะครับเรามาดูด้านหลังกันครับ นี่ครับอันนี้คือลายมือของหลวงปู่แย้มนะครับซึ่งลายมือของพระเกจิยุคโบราณเนี่ยจริงๆจะไม่สวยนะแล้วก็สังเกตฮะลายที่ออกมาเนี่ยคือจะ มีรอยหยิกหยักนะครับก็คือท่านมีอายุค่อนข้างมากนะฮะแล้วก็เป็นลายมือของหลวงปู่แย้มคือจะเป็นลายมือในลักษณะเนี้ยหลายคนเนี่ยงงเหมือนกันว่าเอ๊ะจะดูยังไงคุณดูบ่อยๆนะฮะศึกษาบ่อยๆคุณจะจำได้ว่าเป็นลายมือใครนะฮะแล้วก็มาดูฮะตรงสีดำนะครับตรงสีดำ อ่านี่ การกดหมึกนะฮะการกดหมึกเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้องค์นี้ผมเชื่อว่าเขียนด้วยหมึกดำก่อนนะครับแล้วก็หมึกดำหมดนะครับแล้วก็ใช้หมึกขาวแทนอ่ามาสังเกตดูครับอ่าตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นลายมือของหลวงปู่นะฮะตรงนี้จะสวยหน่อยนะครับแล้วก็ชัดเจนที่สุดก็คือด้านหลังที่เห็นแล้วชัดเจนตรงนี้กับตรงสีดำเนี่ยชัดเจนเลย ตรงเนี้ยคืออาจจะมองแล้วคลับคล้ายคลับคลานะครับแต่ที่แน่นอนคือนี่ฮะตรงสีดำและด้านหลังเนี่ยคือจะเป็นลายมือหลวงปู่ชัดเจนส่วนตรงฐานนี่ไม่ใช่แน่นอนอ่าอย่างที่บอกไปหลายๆคลิปนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยกุมารวัดสามง่ามเนี่ยมีคนจารหลายคนครับมีลูกศิษย์ด้วยคนนี้จารฐานคนนี้จารผ้าทิพย์นะฮะกุมารทองรุ่นพัดยศเนี่ยสร้างในปีห้าสองนะครับแล้วก็เป็นกุมารทองบางคนก็บอกว่าเป็นกุมารทองเสียนโล้นนะฮะเนี่ยมีสไตล์ในการเจิมปิดทองเป็นสไตล์วัดสามง่ามปกติเลยนะครับอ่ามาดูบอลทองกันว่าเป็นยังไงนะครับเนื้อของสีทองซูมกันให้ดูเลยนี่ครับ เป็นอย่างนี้ นี่ ก็คือจะเป็นลงสีเหมือนกับทุกๆรุ่นนะครับรุ่นพวกที่ทาสีทองรุ่นใหม่ๆนะครับก็จะคล้ายๆกันรุ่นพัดยศเนี่ยถือว่าถ้าไม่ใช่ลายมือหลวงปู่แย้มเนี่ยโอ้โหเล่นยากมากเลยครับเพราะว่าของปลอมถือว่าเยอะที่สุดนะฮะของปลอมเยอะที่สุดนะรุ่นพัดยศเนี่ย ส่วนองค์นี้นะครับก็ได้จับจองเป็นที่เรียบร้อยครับก็อยากให้มาได้ศึกษากัน
ดับเบิลยู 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 kruengrangmongkol ดอท คอม ท่านสามารถเข้าชมเครื่องรางต่างๆ สายเสน่ห์เมตตามหานิยม สายคงกระพันชาตรี กุมารทอง นางกวัก และกุมารีได้เลยครับ สำหรับท่านที่สนใจ สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หก หก เก้า หก สี่ แปด สี่ Facebook ร้านเครื่องรางมงคล ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ โอ เค ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ช่อง YouTube ของเราเครื่องรางมงคล แล้วพบกันครับ